สำหรับผมในปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกเพจที่ติดตามชมกันมานะครับแล้วก็ ถึงจะแบบ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับที่เราได้มารู้จักกันเนี่ยคุณก็ได้เอาความรู้ของการทำอสังหานะครับคุณได้แลกเปลี่ยนกับผมนะครับนักเรียนของผมเองนะครับหรือเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะครับเพื่อนๆวัดราชรสนะครับเพื่อนๆยอแซอุปถัมภ์ฝั่งธนอะไรก็แล้วแต่นะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอะไรก็แล้วแต่ทั้งประเทศเลยนะครับหรือจะเป็นชาวต่างชาติ ก็ไม่ว่ากัน ก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามสำหรับเพจของเรานะครับแล้วก็ ทีมงานของเราเนี่ยก็ ยินดีนะครับที่จะส่งมอบคุณค่าส่งมอบความรู้ดีๆนะครับที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเอาความรู้ในการทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ไปใช้กับตัวของทุกๆคนเองนะครับแล้วก็ สามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ ไป ลงมือทำจริงให้ได้ผลลัพธ์จริงด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสำหรับปีนี้ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่ผิดพลาดไปนะครับ ผมกับทีมงานผมกับบีเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขออภัยในบางลีลาได้ไม่ได้นะครับแล้วก็ สำหรับอะไรนะครับที่ทำให้คุณข้องหมองใจนะครับอะไรที่ดีก็ขอให้มันดีต่อไปอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกเราที่ติดตามกันมานะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนที่ดูไปแล้วเนี่ยก็คงจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนมาขอบคุณ เขียนมาเล่าให้เราฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ชีวิตทุกๆคนด้วยนะครับปีนี้ผ่านไปอีกหนึ่งปีหนึ่งปีเร็วมากเลยนะแล้วก็ถ้าเรายังมีลมหายใจเนี่ยถือว่าเป็นกำไรชีวิตบีเห็นด้วยไหม
ค่ะ
นะครับปีนี้เรายังไม่ตายไม่เป็นไรนะครับปีหน้าเรายังได้สร้างสรรค์ประโยชน์ร่วมกัน แบบนี้โอเคไหมครับ ของผมก็ประมาณนี้นะครับของบีมีอะไรบ้างสำหรับปีนี้
สำหรับปีนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังมีลมหายใจให้ส่งต่อคุณค่าให้กับ เพื่อนๆนะคะแฟนเพจนะคะแล้วก็ ขอบคุณลูกเพจนะคะทุกคนรวมถึงนักเรียนในรุ่นที่แล้วนะคะแล้วก็แฟนเพจซึ่งเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นผู้ที่ติดตามเพจเรานะคะถ้าเกิดไม่มี กลุ่ม ผู้ติดตามนะคะหรือว่านักเรียนในคลาสของเราที่ผ่านมาเราก็จะไม่เกิดเป็นสมองอสังหาถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ค่ะประมาณนี้
โอเค ขอเสียงตบมือให้พี่ดู โอเคนะครับก็ดึกแล้วนะครับวันนี้ก็สั้นๆละกันถือว่าเราขอบคุณกันนะครับขอบคุณการงานนะครับผมมีเรื่องเล่านะครับที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเป็นเรื่องเล่าของกฎของแรงดึงดูดแล้วกันจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ศึกษากฎของแรงดึงดูดแบบค่อนข้างจะแบบลึกเลยนะครับแล้วก็ เราก็อยากจะ ประสบความสำเร็จเร็วๆไม่เกี่ยงวิธีการเพราะฉะนั้นนะครับเขาบอกว่าคนประสบความสำเร็จก็จะมีนิสัยของคนที่จะประสบความสำเร็จเห็นด้วยกับผมไหม คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะพัฒนาตัวเองทุกๆวัน นะครับคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะนั่งสมาธิ นะครับผมทำโดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับ มันมีเรื่องเล่าของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะครับก็เป็นวิทยากรใช่ไหมวิทยากรใช่ไหมที่แบบเป็น conductor นะครับเป็นคนที่คุมของวงออเคสตรา เคยเห็นคนที่เขาแบบถือไม้ บาตองใช่ไหมเขาเรียกไม้บาตองเป็นไม้เหมือนไม้แบบคอยแบบคุมวงออเคสตรา อาจารย์บัณฑิตเขาไม่ได้เล่นดนตรีเป็นทุกชนิดนะครับแต่ว่าเขาสามารถที่จะ control ทั้งวงเลยออเคสตราของเขาเนี่ยให้มัน สามารถเล่นออเคสตราออกมาแล้วก็เป็นแชมป์ระดับโลกเลยนะครับ ทีนี้มาศึกษาว่าอาจารย์บัณฑิตเขามีอะไรดีเขาถึงสามารถที่จะแบบเป็น แชมป์โลกได้ขนาดนั้นนะครับเขาก็เคยเล่าให้ฟังนะครับผมติดตามแกเยอะมากแล้วก็ใช้กฎ เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะครับหรือกฎจักรวาลเนี่ยตลอดเลยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ต้องศึกษาเองแล้วกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมพูดถึงเรื่องของความจริงไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เป็นไสยศาสตร์นะครับอาจารย์บัณฑิตเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันมีลูกศิษย์ของอาจารย์บัณฑิตคนหนึ่งนะครับตอนนั้นที่เขามาเรียนกับอาจารย์บัณฑิตเนี่ยดูหน้าตาแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ดูเหมือนอมทุกข์ตลอดเวลาแล้วก็เครียดอ่ะนะครับอาจารย์บัณฑิตก็เลยเห็นแล้วว่าคนคนนี้คือแบบดูแบบเหมือนมีแววเก่งนะแต่ว่าดูเหมือนกับว่าเขาติดอะไรบางอย่างนะครับลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตคนนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาแบบมีความเครียดเขาเคยทำขายตรง network marketing นะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยแบบด่าโทษบ่นโน่นนี่นั่นทุกอย่างนะครับว่าทุกๆอย่างเป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้เขาชีวิตต้องมาเจอแบบนี้นะครับขายตรงไม่ใช่ไม่ดีนะขายตรงเนี่ยเป็น ธุรกิจที่ทำให้เราได้ความรู้นะครับโรเบิร์ตคิโรซากิก็เล่าให้ฟังว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ถ้าเราได้ความรู้จากการทำธุรกิจ network marketing เนี่ยโหเราจะแบบ เป็นความรู้ที่ไม่สามารถที่จะหาได้ตามโรงเรียนทั่วไป นะครับอาจารย์บัณฑิตก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอางี้ ลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตคนนี้ ก็ตอนนี้นะครับมีชื่อเสียงนะก็เขียนหนังสือ นะครับที่อาจารย์บัณฑิตเขาเล่าให้ฟังด้วยนะครับลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตคนนี้เขาชื่อว่า คุณบอยวิสุทธ์นะครับ ใครเคยได้ยินคุณบอยวิสุทธ์ใช่ไหมเขาแต่งเพลงนะครับเป็นเขียนหนังสือนะครับเขาก็เลยบอกบอย เดี๋ยวจะ coaching ให้นะครับเขาก็ บอกให้บอยเอาหนังยาง เดี๋ยวผมจะให้หนังยางคุณไปแล้วก็ให้หนังยางไปใส่ที่แขนแบบนี้ เนี่ยผมก็มีนะครับหนังยางนี่สีเหลืองๆนะครับ ก็เป็น wristband นี่แหละแล้วก็ใส่ที่แขนของเราใช่ไหม เขาบอกว่าบอยวันใดวันหนึ่งนะถ้าเกิดว่าบอยคิดลบเนี่ย ก็ขอให้บอยเนี่ยคิดลบหนึ่งครั้งก็ให้ดีดอย่างเงี้ย ให้มันเจ็บเลยนะ ให้มันเจ็บสะเทือนเลย วันหนึ่งถ้าคิดลบเกิน10 ครั้งนะครับ คิดลบเกิน10 ครั้งเนี่ย ก็คือ เขาให้เล่นเกมเกมหนึ่งนะครับให้คิดบวกตลอดระยะเวลา21 วัน ตลอดระยะเวลากี่วันนะพี่
21
21 วันนะครับแล้วถ้าเกิดวันไหนเนี่ยที่คิดลบเกิน10 ครั้งเนี่ยให้นับ1ใหม่เข้าใจไหมสมมติวันนี้ คิดลบใช่ไหมไป5 ครั้งแต่ว่า อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้เอาใหม่วันที่2ใช่ไหมคิดลบ8 ครั้ง ก็นับไปวันที่3แต่ถ้าเกิดวันที่3คิดลบเกิน11 ครั้งนะครับ ก็ให้นับมาเป็นวันที่1ใหม่ นะครับเขาให้ทำแบบนี้มันเป็นเหมือนกับการ train จิตของเราเองนะครับ train จิตของเราทำไม train จิตเพื่อให้ คลื่นความถี่เนี่ย ในสมองของเราอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหมมันเป็นพลังงานหมดใช่ไหมถ้าเรารักษาระดับ energy ของเราเนี่ยให้มันเป็นศูนย์หรือมันเป็นบวกเนี่ย สมองของเรานะครับมันมหัศจรรย์มากมันจะมีเขาเรียกเครือข่ายของ neuron นะครับเป็นคล้ายๆกับ network marketing อ่ะแต่ว่าเป็น network ที่แบบว่ามันจะเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย ผมกับบีเนี่ยก็มี network เป็นเหมือนกันนะครับกับสมองของคนอื่นๆมันเป็นเครือข่ายที่เรียกว่า neuron นะครับแต่ว่าเวลาที่เราคิดบวกคิดลบเนี่ยมันจะมีก้านสมองที่เรียกว่า axon นะครับเป็นเหมือนรากของต้นไม้อะเวลา axon มันคิดบวกเนี่ยมันก็จะจับตัวกันเป็นรากสีทองนะครับมันจะจับตัวกันแล้วมันก็จะแบบเชื่อมโยงนะครับเครือข่ายใยแมงมุมเนี่ยเข้าหากันแต่วันใดวันหนึ่งที่แบบว่าคิดลบเนี่ยมันก็จะแอปซอนอ่ะมันก็จะแบบเชื่อมต่อหากันเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบ เป็นเครือข่ายที่แบบเป็นก้านสีดำนะครับเขาบอกว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาจะคิดบวกคิดบวกอยู่ตลอดเวลานะครับบางคนก็บอกเฮ้ยโลกสวยไปหรือเปล่าแต่ว่าการคิดบวกเนี่ยมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์แบบนี้ อาจารย์บัณฑิตบอกว่าเอางี้บอยไปทำมาก่อน21วันนะครับแล้วก็ ถ้ามันเกิดอะไรก็มาเล่าให้ฟังนะครับปรากฏว่า คุณบอยก็ไปทำตาม7วันแรก7วันที่2แล้วก็7วันที่3เนี่ย มันก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ กับชีวิตของคุณบอยวิสุทธ์เนี่ยแล้วชีวิตเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณบอยวิสุทธ์ก็เลยเอาเรื่องราวที่เขาได้ coaching กับอาจารย์บัณฑิตเนี่ยมาเขียนเป็นหนังสือชื่อว่า หนังยางล้าง ใจดีจะหลับหรือยังนะหนังยางล้างใจนะครับก็
ค่ะ
เป็นที่โด่งดังเลยแล้วก็เป็นหนังสือที่ทำให้เขามีชื่อเสียง ในการเป็นนักเขียนเลยนะครับ ก็เลยอยากจะฝากกับทุกๆคนว่าพลังของการสำนึกรู้คุณเนี่ยพลังงานของการขอบคุณเนี่ย มันมีประโยชน์นะครับกับชีวิตทุกๆคนมากแค่ไหนนะครับจากคุณบอยที่เป็นคนที่คิดลบมากๆเนี่ยกลายมาเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงนะครับมีเงินเก็บนะครับเป็นหลักแบบหลัก10 ล้านเลยนะครับจากการเขียนหนังสือหนังยางล้างใจนี่แหละ นะครับก็เลยอยากจะมาขอบคุณนะครับสมาชิกทุกคนที่ติดตามชมสมองอสังหาด้วยแล้วก็